ข้อมูล Samsung Galaxy Tab A7 Lite คาดเปิดตัวทั้งรุ่น LTE และรุ่น WI-FI ข้อมูล Samsung Galaxy Tab A7 Lite คาดเปิดตัวทั้งรุ่น LTE และรุ่น WI-FI เรียกว่าใกล้จะเปิดตัวแล้วนะครับสำหรับแท็บเล็ต Samsung Galaxy Tab A7 Lite ที่ตอนนี้มีทั้งรายชื่อการรับรอง และข้อมูลเผยมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ล่าสุดก็เป็นข้อมูลจาก Google Play Console ได้มีชื่อ Tab A7 Lite ปรากฏบนฐานข้อมูลออกมา 2 รายชื่อครับ โดยเป็นทั้งเวอร์ชัน LTE และเวอร์ชันที่รองรับ Wi-Fi มีหน้าจอความละเอียด 800 คูณ 1340 พิกเซล ส่วนขนาดไม่มีการเปิดเผยแต่คาดว่าจะอยู่ที่ระหว่าง 8.4 ถึง 8.7 นิ้วครับ ส่วนชิปประมวลผลที่ปรากฏเป็น Helio P22T ให้แรมมาที่3 กิก รันด้วยระบบปฏิบัติการ Android 11 ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 15 วัตต์อีกด้วยครับ คาดว่า Samsung Galaxy Tab A7 Lite จะมีให้เลือกทั้งสีดำและสีเงินครับ และอาจจะเปิดตัวช่วงเดือนมิถุนายนนี้ด้วยครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ